มาเจอกันนะครับผมใน Martian Wallet นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะครับผมก็ลองมาใช้ดูได้นะมันอยู่ในส่วนของแอปตอบแลบนะครับผมซึ่ง ยังมีแจกอยู่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแจกนะครับผม Martian Wallet นั้นมีส่วนของ Add Browser นะครับผมสามารถ add ได้นะฮะแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับผมเปลี่ยนสีได้นะดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดธรรมดาเลยครับผมแล้วก็จะมี Chrome ออกมานะครับคุณสามารถที่จะใส่เข้าไปใน Martian Aptos Wallet ได้นะครับผมซึ่งไม่ได้ยากจนเกินไปนะแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมเพราะหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำนะครับผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวใส่เข้าไปใน Brave นะฮะ ยำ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  วิธีการในการลงนะครับผมก็เหมือนกับ wallet อื่นๆนะครับ ผมค่อนข้างที่จะ รู้สึกเสถียรภาพในการใช้งานของMartian Aptos ค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับตัวผมนะที่ใช้งานนะครับแต่ ส่วนหนึ่งนะครับผมที่จะต้องบอกก็คือว่า เราต้องดูวิธีการใช้งานแต่ละอันด้วยนะครับผมว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น Clear Wallet นะครับผมแล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับผมใส่เข้าไปนะฮะอะไรก็ได้ใส่เข้าไปฮะ แต่เป็น password ที่ต้องจำได้นะถ้าจำไม่ได้ก็นะฮะเจริญนะครับผม Copy นะครับผม clipboard นี้ไว้นะครับผม ทำใส่เข้าไปในกระดาษ สกรีนให้เรียบร้อยนะครับเก็บไว้ต่างหากนะครับอย่าเก็บไว้ในคอมนะครับผมแล้วก็เนี่ย Martian Setup Aptos Topaz นะครับผมใส่เข้าไปได้หมดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น last thing ที่คุณต้องรู้นะครับผมก็คือ Open นะ anytime นะครับผมจากคีย์บอร์ดของคุณได้นะ R Shift X นะครับผมก็จะขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยนะฮะจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมใน Aptos นะครับผมมันจะมีของแจกนิดหน่อยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะไปลองนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับตัวคุณนะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ของแจกคือตรงนี้นะครับผม Aptos นะครับผมในส่วนของ Chrome แต่ละอันนะครับผมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะในส่วนของการแจกนะครับผม Martian Mainnet นะครับผม ที่เขามีนะฮะ ต้องดูก่อนนะครับผมว่า มันโอเคหรือเปล่านะครับผมในส่วนนี้นะ เพราะบางอันมันไม่โอเคนะครับผมสำหรับตัวคุณนะครับอาจจะแจ็คพอตได้นะนี่บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวมิ้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากมิ้นก็ไปมิ้นกันได้นะฮะ มันยัง list ไม่ได้นะครับผมแต่ก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ไปเคลม AirDrop นะครับก็สามารถที่จะไป รับมาได้นะฮะ มันมีหลายตัวนะครับผมที่ส่วนของ ในส่วนของ Martian นะครับผมก็ดีนะสำหรับผมผมก็โอเคเลยนะครับ work เลย แล้วก็มันเลือกได้นะมี testnet mainnet นะครับผมแล้วก็ตัว node real นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมมีหลายตัวนะครับผมที่สามารถที่จะเอามาใช้จ่ายนะครับผมเอามาผลักดันอวตารตัวเองนะครับผมหรือเอามาใช้ในระบบนะครับผมก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็มีนะครับผม how to get Martian นะครับผมที่อันนี้ผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับผมในการใช้นะครับผมก็คือSwitch Testnet นะครับผมแล้วก็ browse open ในส่วนของ Animate Swap นะครับผมเนี่ย กดเข้าไปนะฮะ อันนี้เขาก็ทำขึ้นมานะครับผมซึ่งผมว่าโอเคนะแล้วก็คลิกนะครับผม mint BTC นะครับผมออกมานะครับผมแล้วก็ swap BTC กับไอ้นี่นะครับแล้ว approve นะครับผม ซึ่งก็จะกลายเป็นคนรวยนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่มันสนุกนะผมว่าสนุกนะครับผมอันนี้ก็ เนี่ยฮะ warm BTC นะครับผมมินออกมา1นะฮะ select coin นะครับผม Aptos นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวนะขออภัย มันต้องไอ้นี่ มันต้อง full เอืม เลือก Aptos Test นะครับผมนี่ mint BTC เราจะกลายเป็นคนร่ำรวยนะครับผมของ Test Coin นะครับผม โดยการ mint BTC มานะฮะแล้วเอา BTC ไปขายนะครับผมนี่มินไม่ได้ละ แล้วก็เอา BTC ของเรานะครับผม แลกกับ Aptos นะครับผม Max เข้ามานะฮะนี่เป็นหนึ่ง ทำไมดูน้อยจังวะ ใช่ราคานี้ไม่น่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว confirm swap ก่อนลองดูดิมีปัญหาแน่ๆว่า แสดงว่ามันใช้รูปแบบเดิมไม่ได้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร ในส่วนของ testnet นะใครที่ลองใช้ดูก็ลองใช้ได้นะครับอันนี้มาลองใช้ testnet เฉยๆนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะมีหลายๆตัวนะครับผมที่เราสามารถที่จะมาลองเล่นดูได้นะฮะ whitelist โน่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ตัวไอตัว Martian นะครับผมที่เป็น ตัวมิ้นของมันนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับผมอย่า ประมาทในการเข้าถึงนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยหน้าตาไม่คล้ายกันหมดเหมือนกันหมดเลยนะครับผม NFT NFT นะครับผม Martian เหมือนกันนะครับผมแต่เห็นป่ะ เราจะเห็นว่ามันไม่มี รายละเอียดที่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราต้องมาดูนะครับผมหรืออาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะฮะอันนี้ก็บอกกันไปก่อนนะครับผมเป็นของปลอมนี่เราชิบหายเลยนะครับผม มี mainnet นะครับผมที่ให้เราลองทำดูนะครับผมหลากหลายอันนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับตัวมิ้นนะครับผมคุณสามารถเอามามิ้นได้นะฮะก็ผมว่าดีนะอย่างน้อยก็มีอะไรให้เรามิ้นนะครับมี approve ให้เรามิ้นนะฮะ มิ้นค่าแก๊สไปนะครับผม เรียบร้อยเสร็จแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้วเรียบร้อย นะฮะ NFT ที่เรามิ้นมานะครับผม คือ มันเป็น OG Martian นะครับเป็น description นะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันอยู่ใน testnet อ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในส่วนของ mainnet อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังก่อนนะ แต่ระวังนิดนึงนะครับผมอย่าไปกดดาวน์โหลดอะไรซีซัวนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใน Chrome ของมันนะมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วก็ตัวเดียวกันนะก็ลอง recheck แล้วก็ตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งก็มองว่า คือก็คงเว็บเป็นเว็บจริงแหละนะครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรแปลกๆนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมนะครับผมข้อสำคัญนะฮะ เราสามารถดูได้นะครับผมว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เราต้องลองดูนะผมว่าวิธีการทำงานทำยังไงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ